สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Crazy Oaf นะคะ วันนี้นะเราก็จะมากินขนมจากจีนนะคะ ไม่เชิงรีวิวหรอกหรือว่าอาจจะกิน ใช่ก็กิน แต่ว่าก็รีวิวไปด้วยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาเริ่มที่อย่างแรกกันเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีทั้งหมดห้าอย่างนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเห็นไม่หมดนะคะ เพราะว่ากล้องมันใส่ได้แค่เท่านี้นะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นของอะไรไม่รู้อะทุกคน อันนี้คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ทุกคน แบบนี้ นะคะ ก็เดี๋ยวแกะดูก็จะรู้นะคะทุกคน โอเค อย่างต่อมานะคะ อย่างต่อมาก็จะเป็นนี่นะคะ น่าจะเป็นถั่วลันเตาอบหรือเปล่า แล้วก็ เอ่อ รสน้ำผึ้งเหรอ ทุกคนเห็นไหม แบบนี้นะคะทุกคน นี่ถั่วลันเตาทุกคน ยี่สิบสามปี ไม่รู้ ก็ เน้นรสชาติไปก่อนดีกว่า นะคะทุกคน โอเค แล้วก็ เฮ้ยอันไหนที่เรา รีวิวแล้วเราก็จะไปด้านนอก ต่อมานะคะทุกคนอ่ะขออนุญาตไว้ด้านล่างก่อนนะจ๊ะ ขออนุญาต โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็น อันนี้ไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้เหมือนกับ เป็นขนมเหรอนะคะ เหมือนกับมันฝรั่งเหรอ ใช่ น่าจะประมาณนั้นนะคะ ก็รูปร่างจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะทุกคน นี่นะ แบบนี้นะคะทุกคน โอเค แล้วก็ ต่อมา หล่น ประมาณนี้คือชิ้นใหญ่สุดนะคะ จะเป็นเหมือนกับพุดดิ้งหรือว่าเจลลี่นะคะทุกคน มันน่าจะเป็นรสผลไม้รวมนะคะ มีสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีกีวี แล้วก็ อันนี้คือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร อันนี้ก็ คุ้นๆอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็น่าจะพีชหรือเปล่าทุกคน เราก็ดูไม่ค่อยออกนะคะทุกคน ชิ้นนี้น่ากินมาก เพราะว่าเราชอบกินแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะมีน้องวัวด้วยนะทุกคน อุ้ย เห็นไหม นี่นะคะทุกคนก็น่ากินมาก อันนี้จะมีน้องวัวด้วยนะคะทุกคน อืม สองร้อยกรัมนะคะ โยเกิร์ต อ๋อ น้องเป็นโยเกิร์ต ใช่ไหมนี่ นี่คือด้านหลังนะคะ จะมีลมจีน แบบนี้ด้วย แล้วก็จะมีตัวจีนนะจ๊ะ โอเค เริ่มกันที่อย่างแรกด้วยอะไรดีคะ อันนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเราอยากรู้ ทุกคนเห็นไหม นี่ เท่มาก ก็แบบนี้นะคะ แกะกันเลย โอเค ก็จะมีที่เปิดตรงนี้นะคะ ใช่ไหม ลองแล้วนะทุกคน โอ้ อ๋อ จะมาเป็นชิ้นแบบนี้นะคะทุกคน อุ๊ย ขอโทษค่ะ มี เอ่อ ซองกันชื้นนะคะทุกคน ภาษาจีน มีทั้งหมดกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นค่ะทุกคน ลองก่อน โอเค โอ้ น้องมาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ไหนดูสิ เหลืองๆนะคะด้านใน แกะ อืม น่ากินทุกคน อือหือ อือหือ อืม ทุกคน อร่อยมาก คือแบบ สาหร่ายนี่แบบเหมือนกับสาหร่ายจริงมาก น่าจะจริงแหละ แล้วก็ มันจะเหมือนกับเวเฟอร์ที่แบบบดละเอียดมากๆ แล้วก็ละลายในปาก คือแบบแน่นทุกอนูเลยอะ แล้วแบบ กัดเข้าไปคือความชาติของสาหร่ายตีเข้ามาก่อน แล้วก็ เวเฟอร์ที่อยู่ด้านในอะ มันก็จะค่อยๆละลาย เวเฟอร์ที่อยู่ด้านในมันก็จะค่อยละลายนะคะทุกคน แล้วก็ อร่อยมากทุกคน อร่อยมากอันนี้ โอเค ต่อมา จะเป็นอันนี้เราขอแกะเลย แกะกันเลยนะคะทุกคน น้องคืออะไรอ่ะ น้องคือชาเหรอหรือว่าอะไร ลูกอม แบบนี้นะคะทุกคน อ๋อเหมือน ลูกอม อ๋อน้องคือลูกอมทุกคน อือหือ เหมือน มันคือของจีนอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ที่มันเป็นน้ำดำๆที่มันเป็นน้ำเอาไว้กินแก้เจ็บคออ่ะทุกคนเราจำชื่อไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ที่มันเป็นน้ำดำที่เขาขายเป็นขวดแล้วก็แก้เจ็บคอ รสชาติมันจะเย็นๆหวานๆอร่อย แล้วคือข้างในมีเยอะมากน่าจะแบบสิบกว่าชิ้นได้ แล้วก็ นี่นะคะต่อมาจะเป็นจานี่แกะเลยเย้ ข้างในมีซองแบบนี้นะจ๊ะ โอ้อันนี้จะเป็น เหมือนกับ ขนมถั่วเมล็ดเล็กเหมือนกับเมล็ดทานตะวันทุกคน อืมอืม น่าจะเป็นรส original นะคะทุกคนอร่อย ขออนุญาตใช้มือนะคะ อืมอร่อยทุกคนลองได้เป็นแบบนี้ อืมอร่อยโอเค รีวิวต่อนะคะ ก็ นี่อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาว อ๋ออันนี้คือกินครั้งเดียวเลย นี่ ชิ้นเท่านี้นะคะทุกคน เหมือนจริงมาก อืม อร่อย original ไม่มีรสชาตินะคะมีแบบเค็มๆหวานๆมีเมล็ดถั่วฝักยาวด้านในด้วย เอ้ยถั่วลันเตา ต่อมาจะเป็นเจลลี่นะคะ อ๋อ น้องไม่ใช่เจลลี่นะคะ น้องเป็นเหมือนกับ คล้ายๆเวเฟอร์อัดเม็ด รสผลไม้รวม อ๋อ ใช่ใช่ทุกคน แบบนี้นะคะ สีแบบนมมาก อืม อร่อย เอ้ย หอมหอมทุกคน อืม อร่อย อืม ทุกคนมันเหมือน นมผงที่แบบเขาชงให้เด็กกินอะแล้วก็มาอัดแท่ง มันก็มีความ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวนิดหน่อย ของรสผลไม้รวมนะคะ ของรสเจ้าเนี่ยมะม่วงนะคะ อืม อร่อยทุกคน อร่อยทุกอย่างเลย ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย มีประมาณ ยี่สิบสามสิบ ชิ้นได้ทุกคนในเนี้ย เห็นไหมทุกคน ยี่สิบสามสิบ ชิ้นอะเยอะมาก ก็คือแท่งหนึ่งใหญ่ด้วย อร่อยมากทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ